สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าว กับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับเข้ามาในดูช่อง YouTube กริชโพสต์ชาแนลแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับท่านที่ดูในช่อง Facebook ก็เข้าไปดูในช่อง YouTube ด้วยนะครับไปกด ไลค์ แล้วก็ออกมา ก็ยิ่งดีนะครับเพื่อเพิ่ม ยอดไลค์ให้ผมเยอะๆนะครับ ก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ ตอนนี้คู่กัดแห่งปีนะครับ ก็ มี กิจกรรมนะครับมีเรื่องราวอีกแล้วครับท่าน จริงๆแล้วผมก็นึกว่าเงียบหายไปนะครับคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ กับคุณสนธิลิ้มทองกุล แล้วนอกนั้นยังมีกำลังเสริมนะครับคืออาจารย์ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์นะครับผมก็เพิ่งรู้นะครับว่าอาจารย์ปานเทพนั่นแหละ ท่านเป็นเลขากปปส.ไม่ใช่ดิเป็นเลขาพันธมิตร แต่ตอนนั้น ก็ท่านก็ไม่ดังนะมาดังตอนนี้ที่มางัดข้อกับคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ คุณชูวิทย์คนเดียว โดดเดี่ยวเดียวดาย <coughs> นะครับแต่กำลังเสริมของชูวิทย์ก็มีนะ แต่ไม่ได้ออกมา ประกบคู่อ่ะเพราะคุณชูวิทย์เขาชอบฉายเดี่ยวครับเขาเป็นศิลปินเดี่ยว กองกำลังเสริมเขาก็อยู่รอบนอกรอบข้างคอยส่งข้อมูลเคยช่วย คอยอะไรกันทำนองนี้ มันเกิดอะไรขึ้นครับ คุณสนธิลิ้มทองกุลออกจากถ้ำครับ มาพร้อมด้วยคุณปานเทพพัวพงษ์พันธ์ครับเป็นการเปิดตัว สองคนนี้ เปิดตัวว่า เป็นพวกกันจริงๆก็เป็นพวกกันอยู่แล้วครับแต่จริงผมไม่รู้ไงผมก็เห็นอาจารย์ปานเทพเขาเป็นสายกัญชาไงไม่ได้เกี่ยวข้องนะโอ้เขาก็เป็นพวกเดียวกันเป็นกลุ่มก้อนเดียวกัน ออกมายื่นหนังสือครับคุณสนธิกับคุณปานเทพ ยื่นหนังสือให้กับปปช.ตรวจสอบที่ดินของคุณชูวิทย์นะครับเป็นที่สาธารณสมบัติหรือเป็นสมบัติส่วนตัว นั่นแหละครับ ก็ปรากฏว่า ใครมารับไหม มายื่นหนังสือ แล้วมีใครมารับก็ต้องมีคนมารับมาไหม มีเจ้าหน้าที่ปปช.มารับ ใครเจ้าที่ปปช.ตัวบิ๊กไม่ได้มาหรือไงก็ไม่รู้ไม่ได้ตามข่าวนะ ก็ มีเจ้าหน้าที่ปปช.มารับแล้วก็รับรองเรื่องร้องทุกข์นะครับ คุณสนธิกล่าวว่าตนกับนายปานเทพมายื่นคำร้องกับปปช.ตนไม่เคยทำแบบนี้มาก่อน ครั้งนี้เป็นครั้งแรก เหตุผลคือตนมีความสับสนในเรื่องที่ดิน เรื่องสวนของนายชูวิทย์ จากที่ตนได้รับข้อมูลและตรวจสอบเองและได้พบคุยกับผู้เชี่ยวชาญทางกฎหมายทุกคน ให้เหตุผลว่าสวนชูวิทย์เป็นสาธารณสมบัติไปแล้วตั้งแต่ปี พุทธศักราช 2548 ซึ่งตรงข้ามกับที่นายชูวิทย์พูด นะ รายละเอียดก็รู้กันอยู่แล้วล่ะก็อย่าไปพูดมากเลยเจ็บคอ แล้วก็ คุณสนธิเคยร้องเรียนไปที่ผู้ว่ากทมแล้ว คุณชัชชาติเนี่ยแล้วก็ผู้อำนวยการเขตคลองเตย ให้กทมช่วยตรวจสอบให้มีมติชัดเจนว่าจะเอาไง กับสวนชูวิทย์กทมก็บอกว่าคิดเป็นสมบัติหรือเป็นสมบัติของชูวิทย์เหมือนกับนายชัชชาติบอกว่าเป็นสมบัติของบริษัทของชูวิทย์ ตนทำสื่อไปอีกฉบับหนึ่งให้เวลา30วัน เพื่อให้ท่านคำตอบ ถ้าสิ้นสุดแล้ว ก็จำเป็นต้องมาร้องปปช.อ๋อมันสิ้นสุดไปแล้ว สิ้นสุดไปตั้งแต่วันที่7แล้วก็เลยเพราะว่ากทมไม่ตอบ ผู้ว่า มีธุระเยอะ หรือผู้ว่าขี้เกียจตอบ ก็ไม่รู้นะ ก็เลยโดนไปด้วย ร้องปปช.ด้วย ร้องปปช.ด้วยว่าจะเอาผิดกับ ผู้ว่ากทมด้วย ผู้อำนวยการเขตคลองเตยด้วย แล้วก็อยากจะบอกศรีสุวรรณ ไม่ต้องกังวลเพราะตนไม่ได้มาแย่งอาชีพ มีการแซวศรีสุวรรณจรรยาไปอีกนะครับ ปานทิพย์ก็บอกว่า เหตุเกิดจากการรื้อบาเบียที่ดินก็ไอ้นี่เรื่องนี้เราก็รู้หมดแล้วกับพวก66คนแล้วทำนองนี้เราก็รู้หมดแล้วมันเป็นข่าวอยู่แล้ว เขาก็บอกว่าเป็นทำนองว่าที่ชูวิทย์ลดโทษได้ก็เพราะบอกว่าจะเอาที่สวนเนี่ยเป็นที่สาธารณะ นะคือจาก5 ปีเหลือ2 ปีศาลเขา ลดโทษให้ แล้วปรากฏว่าตั้งแต่วันนั้นยันวันนี้ก็ ไม่วันที่ชูวิทย์เอาคืนมันก็เป็นเวลา12 ปี อันนี้คุณปานเทพพูดเหมือนกับเข้าข้างคุณชูวิทย์นะก็คือให้เป็นที่สาธารณะมาแล้ว12 ปีด้วยกัน โดยที่ไม่ได้มาทำอะไรอันนะโอเค แล้วเขาก็บอกว่าชัดเจนด้วยวาจาลายลักษณ์อักษรว่าที่กันนี้เป็นที่สาธารณะแล้ว ก็ให้ปปช.ไต่สวนผู้ที่เกี่ยวข้อง และเอื้อประโยชน์กับคุณชูวิทย์ก็คือเหมือนกับว่ากทมเหมือนกับว่าชัชชาติเอื้อประโยชน์กับคุณชูวิทย์ผอ.เขตเอื้อประโยชน์กับคุณชูวิทย์ อะไรทำนองนี้นะครับสมมติว่านี่เป็นสิ่งที่ดีนะจะได้รู้กัน เดี๋ยวรอก่อนครับรอฟังก่อน อันนี้เขตหนึ่งพิษณุโลก อันนี้ผมไม่ได้บอก แต่ถ้าเป็นรถเบอร์หนึ่งเพื่อไทย รัฐราชบุรุษมาผมก็จะบอกแต่ดีอันนี้ผมไม่บอกฟังเอาเองนะครับ ผมไม่ได้เชียร์เขา อ่ะก็คือสรุปว่า โอเคนะเราจะได้รู้ความจริงนักทีว่าไอ้ทางคุณชูวิทย์ก็พูดอย่างนี้คุณสนธิก็พูดอย่างนี้คุณปานเทพก็พูดอย่างนี้ คนนู้นพูดอย่างนี้คนนี้พูดอย่างนั้นวันักวิชาการ พูด ไปปุ๊บก็ไม่รู้จริงๆว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไงอ่ะ ที่นี้มันเป็นยังไงอ่ะมันเป็นของหลวงหรือไม่หลวงอ่ะมันยังไงเราก็จะได้ความรู้กันไง ว่าเป็นยังไง แต่คุณชาติชาติเขาก็บอกแล้วว่าที่นี้มันก็เป็นของคุณชูวิทย์นั่นแหละ เขาเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายแล้วเขาเคยไม่เคยที่มาทำหนังสือยกให้กทมเลยและชื่อผืนนี้กทมไม่เคยเข้าไปยุ่งเลย คุณชูวิทย์เขาจัดการเขาเองมีการเปิดปิดประตูเป็นเวลาปลูกต้นไม้บำรุงรักษาต้นไม้ แต่สิ่งที่ผมสงสัยก็คือว่าคนที่มาใช้สวนชูวิทย์เนี่ยแหละครับ ที่อยู่บริเวณนั้นแหละ เขามีความคิดอย่างไง จริงเขามีความคิดอย่างไรนะครับถ้ามีเวลามีโอกาสนะผมจะไปสัมภาษณ์ คนที่เคยมาใช้สวนเนี่ยแต่ผมไม่รู้ใครเคยมาใช้มั่งอะ ใช่ไหมว่ามันเป็นยังไง เขาเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงก็ไม่รู้ และในรอบ12 ปีที่ผ่านมามีคนมาใช้เยอะไหม มากไหม อะไรทำนองนี้ไม่รู้นะครับ แต่คนที่มีปัญหาก็คือคนที่ไม่เคยมาใช้สวนไม่เคยมาวิ่งไม่เคยออกกำลังกายก็คือคุณสนธิกับ คุณปานเทพผมก็ไม่เข้าใจว่าคุณปานเทพจะมาทำไม คุณสนธิมาคนเดียวก็พอแล้วหรือให้ คุณปานเทพมาคนเดียวก็พอแล้วก็ไม่รู้คุณสนธิจะมาทำไม คือมาเปิดตัวมาผึกพลังเพราะว่าคุณสองคนก็เป็นพวกกันคนหนึ่งเป็นแกนนำ พันธมิตรอีกคนหนึ่งเป็นเลขา พันธมิตรก็คือเป็นเนื้อเดียวกันอยู่แล้วอะ ออกมาเขาดูแต่มันแตกสาขานะ สนธิมาเอาอาจารย์มหาวิทยาลัย ที่ไม่เคยเป็นพันธมิตรมา เอาพวก NGO ที่ไม่เคยเป็นพันธมิตรมา อะไรทำนองนี้มาโอ้โหมันมายื่นทีละ 4-5 คนเลยเว้ยอะไรทำนองนี้อันนี้มา2 คนผมดูแล้วมันก็เลย งงๆนะครับ แล้วคุณชูวิทย์ก็ออกมาต่อปากต่อคำบอกว่า ก็ไม่เป็นไรก็ดำเนินการตามไปก็จะสอบยังไงก็สอบไปเพราะที่มันเป็นของเขาอยู่แล้วแหละเขาไม่ ได้จีนังอะไรเลยแต่คือปัญหามันอยู่ว่าคือที่แปลงเนี่ยเขาเอาคืนมาตั้งนานแล้วนะ หลายปีนะเขาทำฐานรากเขาทำอะไร กันเรียบร้อยแล้วนะทำไมเพิ่งออกมาเขาก็บอกว่าออกมาเพราะ เขาไปคุยเรื่องกัญชาหรือเปล่าออกมาเพราะเขาไปโจมตีพรรคภูมิใจไทยหรือเปล่า ก็เลย มีการออกมาตอนนี้ ใช่ไหม ถ้าเกิดเขาไม่โจมตีพรรคภูมิใจไทยเขาไม่พูดถึงกัญชา ไอ้เรื่องสวนชูวิทย์ก็คงจะไม่มีปัญหามั้ง อะไรทำเนยเขาบอกแบบนี้เขาก็ยินดี พร้อมใจกันแล้วคุณปานเทพก็บอกว่าคุณชูวิทย์แม่งขี้ขลาด ไม่มีคำว่าแม่งนะขี้ขลาดเพราะคุณปานเทพอันนี้มันที่ดินนะไม่รู้แม่งโยงไปกัญชาได้ไง ในการแถลงข่าวนะปานเทพเป็นคนพูดเองนะ ว่าขี้ขลาดแบบท้าดีเบต เรื่องกัญชาทำไมไม่ออกมาดีเบต ทำไมขี้ขลาด ทำไมไม่กล้ามาคุยกันเนี่ยว่ากัญชามันเป็นยังไงเพราะเขาทำเรื่องกัญชาอยู่ กัญชามันมีข้อดี1 2 3 4 5ทำไมชูวิทย์ไม่กล้า ชูวิทย์บอกว่ายังไงก็ไม่ดีเบตกับปานเทพหรอกครับ แน่จริง สนธิมา ดีเบตกับเขาไหมชูวิทย์ท้าสนธิกลับมาดีเบตเรื่องกัญชา กับ ชูวิทย์ไหมเอาสิครับ เอาเด้ ทำไมชูวิทย์ทำไมสนธิไม่กล้าดีเบต กับชูวิทย์เรื่องกัญชา อันนี้มันก็น่าจะหงนทำไมสนธิส่งปานเทพซึ่งเป็น ทีมงาน ไม่ใช่ทีมงานเนี่ยก็เป็นพวกกันเนี่ยแหละ ไปท้า ชูวิทย์ดีเบตเนี่ยมันก็เลยกลับตาลปัตรกันใช่ไหมชูวิทย์ก็พูดมีเหตุผล แน่จริงลูกพี่มาเองเลยมาเองเลย มึงแน่มึงมาเองเลยอันนี้ผมพูดเองนะไม่ใช่ชูวิทย์พูดมึงแน่มึงมาเลยมาดีเบตกัญชาที่ไหนก็ได้ ฮะ ไปรายการกัญชัยไหม ไอรายการถกไม่เถียงไหม รายการเปิดปากกับภาคภูมิไหมเอาไหม พวกนี้เขายอมรีบเลยแย่งจะคุบกันเลยอ่ะ มาเลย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  สรุปผมก็งงๆครับก็ พูดกันคนละทีพูดกันไปพูดกันมาพูดกันมา ก็เลยคงไม่มีการดีเบตครับเรื่องกัญชา จริงๆ เพราะว่าถ้าคุณชูวิทย์มาดีเบตเรื่องกัญชากับอาจารย์ปานเทพคุณชูวิทย์สู้ไม่ได้หรอกครับ เพราะคุณชูวิทย์ไม่ได้รู้เรื่องหลักวิชาการไอ้พันตามมันมีกี่พันมันจะยังไงมันมีประโยชน์ทางการแพทย์ยังไงยังไงนี่คุณชูวิทย์ไม่รู้หรอกคุณชูวิทย์ก็รู้เพลินๆคุณสนธิก็รู้เพลินๆอันเนี้ยมาเจอกันโอเค จบนอกจากว่าคุณชูวิทย์ส่งคนพวกนักวิชาการ พวกหมอหรือพวกอะไรที่ไม่เห็นด้วยกัญชามาดีเบตกับปานเทพอย่างเงี้ยเราก็ได้ความรู้อีกอย่างหนึ่งมันก็แบบคือมวยมันก็ต้องสมกันนะมันต้องต่อยกันได้นะมันไม่ใช่ห่างชั้นกันห่างชั้นเนี่ยมันก็หงายท้องเนี่ยมันต่อยกันไม่ได้ นั่นคือเรื่องราว ที่ผมมาเล่าให้ฟังก็ จริงๆแล้ว ให้มันเลย14พฤษภาไปก่อนจะดีไหมตอนนี้จะมีเรื่องราวนู่นเรื่องราวนี้ต้องออกมาตอนนี้จริงแล้วมันก็มีผลต่อการเลือกตั้งนะ มันมีผลต่อพรรคการเมืองนะผลดีหรือผลไม่ดีผมก็ไม่รู้นะ <coughs> มันมีผลมันเป็นข่าวออกไป ก็เหลือกี่วันเองอะ4 วันน่ะให้มันผ่านพ้นมาเนี่ยคราวนี้ก็ลุยกันเลยลุยกันให้เต็มที่ กันไปเลยนะครับ ออกมาพูดกันไปพูดกันมาพูดกันไปพูดกันมา มันก็พูดได้ นะครับก็ต่างคนต่างพูดเพราะว่า เรื่องนี้มันถือว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะ เป็นความเห็นต่าง ที่สวยงาม ยิ่งมันเห็นต่างได้พูดมา ก็ดูที่เหตุผลดูที่ความเชื่อของผู้คนความเชื่อของประชาชนใครจะเชื่อใครใครจะเข้าข้างใคร ครับมันก็ดี ก็มาดูกันดิว่ามันจะไง นะ ก็คนเก่ง2 คน 2 บวก 1มาเจอกัน มันก็ ทำให้เราก็ได้ความรู้ไปอีกอย่างหนึ่ง นะครับนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมมีหน้าที่เสนอนะครับใครไม่เห็นด้วย ก็ไม่เห็นด้วยก็ไม่ว่าอะไรกัน ไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยหรอกครับ มีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามานะ ยังไงก็มาซื้อน้ำหอมผมหน่อยครับน้ำหอมสายมูเตลูครับยี่ห้อมนตา ก็มี เพื่อนๆที่เวียดนามสั่งซื้อมาขวดนึงนะครับเพิ่งคุยกันเมื่อสักครู่นี้ ก็ราคา590 บาทครับซื้อหนึ่งแล้วก็แถม ยาหมองน้ำเทวดาสูตรวัดโพ1 ขวดแล้วก็ ลิปสติก1แท่งนะครับตอนนี้เป็นโปรโมชั่น ค่าส่งฟรี นะครับสำหรับ ท่านที่สนับสนุนช่องกริชโพสต์ชาแนลหรือสนับสนุนผม ในการไปสู้คดีนะครับกับคุณอัจฉริยะกับคุณวัศินนะครับก็โอนเงินเข้าบัญชี ไทยพาณิชย์ครับเลขบัญชีจะขึ้นหลังจากผมพูดจบตอนนี้ผมมีทนายเป็นของตัวเอง แล้วทนายชื่อว่าทนายกรนะครับซึ่งเป็นทนายที่มีอุดมการณ์ เป็นทนายซึ่ง ผมคุย กับท่านแล้วก็โอเครู้สึกว่า ก็เป็นความหวังเหมือนกันนะครับเพราะเราจะมีงานที่จะทำต่อไป เยอะแยะในการช่วยเหลือคนที่มีปัญหาในเรื่องกฎหมาย ในการช่วยเหลือคนที่โดนรังแก นะครับ ทนายกรเดี๋ยวก็ค่อยเข้าไปดูครับตอนนี้จะเปิดช่อง YouTube ช่องใหม่ ชื่อว่า ทนายกร นะครับตอนนี้ผมก็สบายละ เพราะว่าคุยกันแล้วว่าเขาจะเป็นทนายให้ผมทุกคดีนะครับ ตอนนี้ ก็ดีใจก็ตอนนี้ก็ต้อง ระดมทุนหน่อยนะครับเพราะ เดี๋ยวก็จะมีค่านู่นค่านี้เยอะแยะมากมาย จากนี้ไปในสองคดี ที่ผมได้ โดนนะครับและทนายกรก็บอกว่ามีโอกาสนะมีโอกาสสู้ได้มีโอกาสชนะ นะครับ มาคุยกับผมครับ inbox ก็มาคุยกันใน Facebook นี่ครับดร.กิตพล ดิษฐ์วิสัย หรือจะ add ไลน์มาคุยกันก็ได้ครับเดี๋ยว ID ไลน์จะขึ้นนะครับคุยได้ทุกคน ไม่มีปัญหาอะไร และขอบคุณครับที่ติดตามจนจบครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุข ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้าน